ทำไมเราถึงมักรีบตัดสินใจอะไรๆจนลืมคิดไปว่า ทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรา สร้างกรรมและส่งผลถึงอนาคตได้จริงๆหรอคะ ในทางจิตวิทยา นี่คืออคติในปัจจุบัน Present Bias ที่ทำให้สมองเราให้ค่าความสุขทันทีมากกว่าผลระยะยาว เราจึงมองข้ามผลกระทบเล็กๆ น้อยๆ ในอนาคตไป ลองนึกภาพการทอผ้าผืนงามสิคะ เส้นด้ายแต่ละเส้นไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด หรือการกระทำของเราอาจดูเล็กน้อย แต่ทุกเส้นที่ทอรวมกันนี่แหละค่ะ ที่จะถักทอเป็นผืนผ้าแห่งชีวิตในอนาคต ผืนผ้าจะงดงาม แข็งแรง หรือเปราะบาง ก็ขึ้นอยู่กับเส้นด้ายที่เราเลือกทอในแต่ละวัน พระพุทธองค์จึงสอนเรื่องกรรมที่ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่โต แต่รวมถึงเจตนาในทุกขณะ เพราะทุกการกระทำมีเหตุย่อมมีผลเสมอค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้ที่จะทอผ้าชีวิตให้งดงามขึ้น มาติดตามช่องลิงเฝ้าวัดนะคะ เราจะได้ฝึกสติทบทวนใจและสร้างกรรมดีร่วมกัน